The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา ได้เข้าวัดมานานกว่ายี่สิบปีแล้วค่ะ โลกนั้นเป็นคนจังหวัดลำพูน ลำพูนโดยกำเนิด แต่หลังจากแต่งงานแล้วก็ได้ย้ายติดตามสามี ซึ่งต้องไปรับราชการในหลายจังหวัด สามีของลูกก็เริ่มรับราชการตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอ นายอำเภอ ผู้อำนวยการกอง รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัด จนกระทั่งเกษียณอายุในตำแหน่งอธิบดี แต่ไม่ว่าลูกจะย้ายราชการตามสามีไปที่ไหนก็ตาม ลูกจะต้องไปตระเวนหาวัดที่มีการปฏิบัติธรรมแถวนั้น จึงเป็นเหตุให้ลูกได้มีโอกาสศึกษาธรรมะหลายสำนักมาก ลูกฝึกสมาธิได้มีประสบการณ์ รู้สึกตัวหาย ลมหายใจหาย แล้วก็กลายเป็นความสว่าง พอถึงจุดนี้ลูกก็ไปถามว่าจะทำอย่างไรต่อ ลูกก็ไม่ได้คำตอบที่แน่ชัด ก็ขึ้นอยู่กับถามใคร วันหนึ่งลูกมาเห็นหนังสือสวดมนต์ของวัดพระธรรมกายที่เพื่อนวางไว้ จึงหยิบมาอ่าน ในหนังสืออธิบายถึงวิธีการนั่งสมาธิ ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกสนใจมากๆ จึงได้ขับรถมาที่วัดพระธรรมกาย เมื่อเห็นวัดแล้วก็รู้สึกชอบ ลูกจึงมาวัดเป็นประจำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
สาธุ
ต่อมาวัดมีเรื่องโดนโจมตี คือเรื่องชาวนา ลูกเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรก เห็นว่าวัดเนี่ยโดนรังแก โอ้ นี่เจ้าของเคสที่เพิ่งได้ยินเนี่ย มีแต่คนหนึ่งเขาบอกว่า
วัดรังแกชาวนา
วัดรังแกชาวนา แต่นี่ท่านบอกท่านเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกว่า วัดโดนรังแก จึงอยากจะช่วยวัด จากนั้นเวลาทำบุญอะไรก็จะอธิษฐาน อธิษฐานเพียงประการเดียวว่าขอให้สามีเนี่ยย้ายมาเป็นนายอำเภอคลองหลวงให้ได้
โอ้
อธิษฐานแล้วอธิษฐานเล่าเฝ้าแต่อธิษฐาน ซึ่งต่อมาคำอธิษฐานก็เป็นจริง
โอ้
เพราะสามีได้ย้ายมาเป็นนายอำเภอคลองหลวง พอย้ายมาก็เข้ามาตรวจวัดเองเลย ดูทุกซอกทุกมุมเปิดกุฏิค้นหมด โดยก็ไม่รู้ว่าเป็นกุฏิใครบ้าง ปรากฏว่าในแต่ละกุฏิไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีทีวี ไม่มีตู้เย็นอะไร มีแต่ที่นอนเสื่อกลด และที่มีข่าวว่าใต้โบสถ์มีอาวุธสงคราม มีการซ่องสุมกำลังคน เป็นคอมมิวนิสต์ มีโน่นมีนี่อย่างที่ลงข่าวกัน ก็ปรากฏว่าใต้โบสถ์มีแต่เครื่องอัฐบริขาร ตามตามมาสามีก็ได้ขอดูเรื่องกฎหมายการเช่า วัดก็ปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพราะได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้เช่านาทราบว่าจะเลิกสัญญาเช่า และก็ได้รอถึงเจ็ดปี แต่ชาวบ้านเหล่านั้นได้ถูกจ้างวาน และถูกยุแยงให้เข้ามาทำลายของวัด เช่นทุบพระพุทธรูป โอ้ตอนนั้นสลดใจมากเลยมาทุบพุทธรูป เผากุฏิพระเณรท่านหนีไม่ทันก็ตายในกุฏิเนี่ย เพราะเป็นกุฏิจาก หรือถอนสระบัวกว่าจะถอนสระกว่าจะปลูกบัวได้นาน ยังไม่พอนะเอาปลาไปด้วย
เออ
เอาปลาในสระไปด้วยเลย แต่ปรากฏว่าวัดกลับถูกกล่าวหาว่ารังแกชาวบ้าน
ครับ
นี่ สื่อสีเทาสีคล้ำสีดำมักจะเป็นอย่างนี้ แม้ในงานวันทอดกฐินของวัด งานวันทอดกฐินนะ อยู่ๆก็มีพวกชาวบ้านถือ
คบเพลิง
คบเพลิงวิ่งเข้ามาเผาหลังคากุฏิจาก
เออ
ไหม้ไปหนึ่งหลัง
เออ
ในวันทอดกฐินนะ ต่อมาชาวบ้านที่ถูกยุยงก็ได้พากันมาเป็นร้อยเลย
ครับ
มารื้อถอนสระบัวในวัด มาจับปลาปิ้งกินแก้มเหล้าอยู่ในเขตวัดเลยเอามาต่อหน้างั้นแหละ จนสามีและลูกทนไม่ไหว จึงไปกราบเรียนหลวงพ่อทัตตะ หรือพระเดี๋ยวนี้เป็นพระภาวนาวิริยคุณ ว่าจะไปอัดมันเลยดีไหม แต่หลวงพ่อทัตตะท่านห้ามไว้ว่าไม่ให้ทำ อย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นการผูกเวรกัน ก็ให้ยอมยอมไป ไม่อยากมีเรื่องใหญ่โตกว่านี้ สามีของลูกก็รู้สึกสลดใจว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมเอาเลย ไม่เป็นธรรมเอาเสียเลย เพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ยิ่งเล่าก็ยิ่งสงสารวัด ที่โดนเข้าใจผิดอย่างรุนแรงแล้วก็โดนลงข่าวจนเสียหายมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนั้นสามีและลูกก็ได้พยายามจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรม ได้ทำการชี้แจงแก้ไขข่าวเจรจาสงบศึกกับชาวบ้าน โดยนักข่าวมาดูด้วยตาตัวเองเขาก็ลงแก้ข่าวให้นะ แต่ลงให้ตัวเล็กๆเล็กเท่า มดตัวเล็กๆคนส่วนใหญ่ก็เลยเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายตั้งแต่บัดนั้นเรื่อยมา ในสมัยนั้นไม่มีใครกล้ามาใส่บาตรกันเลย ข้าราชการก็ไม่สนใจ สามีในฐานะเป็นนายอำเภอและตัวลูกซึ่งเป็นภรรยาในอำเภอ จึงตั้งตนเป็นต้นแบบออกมาตักบาตร โดยขอให้ข้าราชการและลูกน้องให้ออกมาตักบาตรด้วยกัน ครั้งนั้นพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตะท่านออกนำพระบิณฑบาต ผ่านมายังหน้าบ้านของลูกและสามีวันละหนึ่งร้อยกว่ารูปทุกวัน
โอ้สาธุ
ตักบาตรไม่เคยขาดแม้แต่เพียงวันเดียวตลอดสามเดือน
สาธุ
ชีวิตช่วงนั้นลูกมีความสุขมากเพราะได้ตักบาตรพระเป็นร้อยๆรูป ซึ่งลูกต้องขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อทั้งสองเป็นที่สุด ที่ให้ลูกได้มีโอกาสทำบุญนี้ ซึ่งเป็นบุญที่ลูกจดจำและปลื้มใจที่สุดตราบถึงทุกวันนี้ค่ะ อืมถ้าใครได้ทำอย่างนี้ทุกวันตลอดสามเดือนนี่ เป็นปลื้มใจแน่ ช่วงนั้นลูกก็ได้มาวัดทุกวันนั่งสมาธิวันละหลายครั้ง เพราะลูกย้ายมาทำงานที่สำนักงานประถมศึกษาคลองหลวงอยู่หน้าวัดพระธรรมกาย จึงได้เข้ามาช่วยทำงานวัดทุกอย่างอะไรเป็นบุญเป็นธรรมหมด โดยในหน้าที่ก็ได้ให้ข้าราชการครูผู้บริหารโรงเรียนมาอบรมปฏิบัติธรรมกันที่วัด ลูกทำหน้าที่เหมือนเป็นเจ้าของวัดเช่น ฟังให้ดีนะจ๊ะเจ้าของวัดก็จะทำงี้ถูพื้น
สาธุ
จัดดอกไม้
สาธุ
เย็บผ้าคีริ้วเป็นหลายพันผืน
สาธุ
เย็บถุงทองใส่พระ
สา
จัดอัลบั้มให้เจ้าภาพด้วยมือของตัวเอง
สา
ทำอาหารมาถวายพระทุกสัปดาห์
สาธุ
เป็นต้น
โอ้
เพราะยังมีขัดพิมานอีกอะไรโอ้เยอะแยะ ลูกทำทุกอย่าง จนหลายคนนึกว่าลูกเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่วัด
ครับ
หลังจากนั้นลูกก็ต้องไปไกลจากวัด เพราะสามีของลูก ได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ จนได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจากผู้อำนวยการกองเป็นรองแล้วก็เป็นผู้ว่า ซึ่งลูกก็ต้องย้ายติดตามสามีเนื่องจากลูกได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกเหล่ากาชาด แม้อยู่ไกลถึงศรีสะเกษแต่ลูกก็ไม่เคยทิ้งวัดพระธรรมกายเลย และก็ไม่ทิ้งวัดในจังหวัดนั้นด้วย ทุกอาทิตย์ต้นเดือนก็จะจัดรถพาเหล่าข้าราชการมาวัดพระธรรมกาย อีกทั้งช่วยฟื้นฟูวัดเมืองคง ที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ และก็เป็นสาขาของวัดพระธรรมกาย ได้จัดตั้งศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัด และอำเภอ เปิดสัมมนาพระสังฆาธิการ เปิดโรงเรียนปริยัติ ให้ธรรมะทางวิทยุกระจายเสียง พูดง่ายๆว่าอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญลูกเป็นธรรมหมด ทำอยู่ได้ระยะหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ ก็เจอน้ำท่วมครั้งใหญ่คือพายุดีเปรสชันเข้า ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ทั่วทั้งจังหวัดพื้นที่เกือบทั้งจังหวัดถูกท่วม บางแห่งน้ำท่วมเกือบมิดหลังคา ซึ่งลูกได้ทำการช่วยเหลือชาวบ้านทุกๆอย่างร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดคือสามีลูก ลูกต้องออกแจกถุงยางชีพทุกวัน ต้องมาประชุมวางแผนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง พอเช้าก็รีบทำงานกันต่อ ลูกทำอย่างนี้ถึงสองเดือนกว่า กว่าที่น้ำจะลด ต่อมาสามีก็ย้ายมาเป็นผู้ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกคือน้ำป่า ไหลทะลักท่วมบ้านเรือนราษฎรที่อำเภอแม่แจ่ม บ้านพังทลาย ภูเขาได้ถล่มทับบ้านหลายหลัง ครั้งนี้ลูกและสามีต้องช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างหนักอีกเช่นเคย คุณพ่อสามีของลูกท่านเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนมีระเบียบวินัยมากท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดโอ้ ในสมัยนั้นผู้ที่เป็นนายอำเภอและผู้ว่า ต้องทำหน้าที่เช่นเดียวกับตำรวจคือ ต้องจับกุมผู้ร้ายโอ้โห ทั้งสืบสวนสอบสวน สืบสวนสอบสวนคดีด้วย บางครั้งเคยทำทารุณกรรมกับผู้ร้ายปากแข็งอยู่บ้าง อ๋อไม่ใช่หรอกไม่อย่าไปเรียกว่าทารุณกรรม วิธีการที่จะทำให้ผู้ร้ายปากแข็งเนี่ยปากอ่อน <laughs> วันสุดท้ายพ่อสามีท่านนอนป่วยเป็นอัมพาตถึงสิบแปดปีโอ้โหและเสียชีวิตในที่สุด ด้วยวัยแปดสิบสามปี เกินอายุไข คุณแม่สามีลูกเป็นคนใจบุญสุนทาน ตักบาตรทุกวันรักครอบครัว ต่อมาท่านล้มป่วยเป็นอัมพาตนานถึง <laughs> แปดปี <laughs> โอ้ทำไม
สิบแปดกับแปด
สิบแปดกับแปดซึ่งในระยะหลังๆของการ <coughs> ของอาการป่วยลูกได้ขอร้องคุณแม่ ปล่อยนก ที่ขังไว้ในกรงมานาน ท่านก็ปล่อย อลองสันนิษฐานที่ว่า หลังจากปล่อยประมาณหกเดือนต่อมา
เดินได้
ท่านหายจากการเป็นอัมพาต
โอ้
และอยู่ได้มาอีกหลายปี
โอ้
จนเสียชีวิตด้วยวัยเจ็ดสิบปี
ครับ
คุณตาลูกเคยเป็นผู้นำหมู่บ้านท่านเป็นคนจิตใจโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ตอนหนุ่มๆ <laughs> ท่านชอบอ่ะสันนิษฐานสิ <laughs> ล่าสัตว์ อายุบั้นปลายชีวิตท่านเสียชีวิต <laughs> เพราะ
ติดกับดักลิง
สะอึก เมื่ออายุได้หกสิบห้าปีค่ะ คุณยายลูก <laughs> เกิดในสังคมเกษตรกรรม เป็นคนขยันมาก อุปนิสัยเหล่านี้ถ่ายทอดมา ถึงลูก <laughs> เป็นอุปนิสัยของลูกในปัจจุบันด้วยฉันหลานเลย เพราะในสมัยที่ลูกยังเล็กๆลูกได้อยู่ใกล้ชิดกับท่าน บั้นปลายชีวิตของคุณยายท่านตายด้วยโรคมะเร็งที่ลิ้นค่ะ คำถาม บุญใดทำให้สามีก้าวขึ้นสู่การเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ ลูกและสามีมีบุญที่จะก้าวหน้ากว่านี้อีกไหมคะ ทำไมลูกและสามีต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆคล้ายคนเร่ร่อน จากภาคหนึ่งไปยังอีกภาคหนึ่งโดยตลอด ย้ายถึงอ่ะกี่ครั้ง สิบแปดครั้ง แต่ในสุดก็กลับมาปักหลักอยู่ใกล้วัดพระธรรมกาย และรู้สึกผูกพันกับปทุมธานีมากที่สุดค่ะ นี่ เหตุใดสามีจึงถนัดและชอบงานด้านปกครองเป็นอย่างมาก และทำไมลูกถึงชอบช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบทุกข์และคนยากจน อะไรเป็นเหตุให้ลูกช่วยกันจำด้วยนะจ๊ะ ลูกและสามีต้องไปทำงานช่วยเหลือน้ำท่วมใหญ่ทั้งสองจังหวัด เป็นเพราะลูกมีกรรมร่วมกับผู้ประสบภัย หรือว่าเป็นบุญใหม่ของลูกคะ อ่าน่าคิดนะน่าคิด ลูกและสามีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด ทำไมเราทั้งสองถึงได้มาช่วยวิกฤตเรื่องชาวนา ตอนวัดโดนโจมตีค่ะ ชาติที่แล้วลูกเคยปกป้องพุทธศาสนาแบบนี้หรือไม่คะ ลูกและสามีเคยมีสัมพันธ์ในอดีตชาติมาอย่างไรอืมอุ้ยหวานเดียว หวานซึ้ง love story เราทั้งสองมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมคะ ม็อบชาวนาและกลุ่มที่ยุยงชาวนากลุ่มนี้เคยผูกเวรอะไรกับหมู่คณะเรามาหรือไม่อย่างไรครับ โหสิไปเรียบร้อยไปแล้ว ชาติต่อไปเขาต้องไปใช้วิบากกรรมอย่างไรคะ แล้วบางคนที่ตายไปแล้วน่ะไปไหนคะโอ้ บุญใดที่ทำให้ลูกและสามีมีบุญญาลาภได้ตักบาตรพระเป็นร้อยๆรูปต่อเนื่องกันถึงสามเดือน อดีตชาติลูกเคยได้ทำอย่างนี้หรือเคยอธิษฐานให้ได้ทำบ้างไหมคะ และบุญนี้จะส่งผลอย่างไรกับลูกบ้าง บุญใดทำให้ลูกได้สนองงานใกล้ชิดเชื้อพระวงศ์คะ และบุญใดที่ทำให้ลูกมีความสามารถหลายด้านถนัดทั้งงานผู้หญิงงานผู้ชายงานบริการงานบริหาร งาน <laughs> ออกแบบก่อสร้าง ยังไม่จบ งานจัดสวน งานเย็บปักถักร้อย
จัดดอกไม้
ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนมาค่ะ
อ๋อ
เออไม่ได้เรียนมาแต่ทำไมทำได้ ทำไมคุณพ่อสามีถึงมีอัธยาศัยมีระเบียบวินัยที่เข้มงวดมาก บุญอะไรที่ทำให้ท่านได้เป็นถึงผู้ว่าหลายจังหวัด บุพกรรมใดทำให้ท่านเป็นโรคพาร์กินสันเป็นอัมพาตนอนป่วยถึงสิบแปดปี ท่านตายแล้วไปไหนได้รับบุญสร้างองค์พระและบุญทุกบุญที่อุทิศให้ไหมคะ คุณตาและคุณยายลูกตายแล้วไปไหน ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้ไหมคะ ลูกชายลูกและคุณพ่อคุณแม่ลูกแต่ละคนสร้างบารมีกับหมู่คณะมันในรูปแบบใด สร้างมามากน้อยแค่ไหน ลูกชายมีบุญบวชตลอดชีวิตไหมคะ คงมีบุญเบียดตลอดชีวิตมั้ง <laughs> หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา สามีก้าวขึ้นสู่เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ได้ เพราะ บุญในอดีต ได้ทำทานรักษาศีล ช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์ แล้วมักจะอธิษฐานให้ไปถึงจุดสูงสุดของสายงานจ้ะ ทำบุญแล้วก็ท่านอธิษฐานมาทางนี้ ให้สั่งสมบุญปัจจุบันให้มากๆยิ่งขึ้นไปเพื่อต่อยอดบุญเก่า และอธิษฐานจิตให้ชีวิตก้าวหน้ายิ่งไปกว่านี้อีก เพื่อจะได้สร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปอีกจ้า คือมีฐานบุญเก่านะรองรับอยู่แล้ว เราก็สร้างบุญใหม่ต่อยอด อธิษฐานให้ก้าวหน้า สูงขึ้นไปเรื่อยๆลูกและสามีต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆถึงสิบแปดครั้งคล้ายคนเร่ร่อน ท้ายที่สุดก็ต้องมาอยู่ปักหลักใกล้วัดพระธรรมกาย และรู้สึกผูกพันกับปทุมธานีมากที่สุดเพราะ เป็นเรื่องของงานปัจจุบัน หน้าที่เนี่ย จึงต้องเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆอีกทั้งมีนิสัยพระโพธิสัตว์ ติดตัวมา ที่ชอบช่วยเหลือคน จึงทำให้ชาตินี้แม้ย้ายไปอยู่ที่ต่างๆ ก็จะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยความสุขใจ ที่รู้สึกผูกพันกับวัดพระธรรมกายและปทุมธานี เพราะเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ มาหลายชาติแล้วจ้า ดังนั้นลูกนะควรจะอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุข ต่อชาวปทุมแม้จะเหนื่อยยากสักเพียงไหนก็ตามจ้า มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลได้ก็เอาก็ช่วยกันไป สามีถนัดและชอบงานด้านปกครองมากเพราะ ในอดีตเคยเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ จะเป็นมหามาตย์มาในหลายๆชาติ บางชาติก็เป็นเจ้าเมือง
รู้
จึงถนัดในทางนี้ เมื่อทำบุญก็มักจะอธิษฐานมาทางด้านนี้จ้ะ ส่วนตัวลูกถนัดช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบทุกข์ และคนยากจน เพราะลูกมีนิสัยชอบช่วยเหลือคนเหมือนพระโพธิสัตว์ และมีความสุขในการทำอย่างนี้ติดตัวมาหลายชาติแล้วจ้า ชาตินี้จึงมาทำอีกเพราะชอบ ดังนั้นลูกก็ควรจะอุทิศตนเพื่อเพื่อนมนุษย์ต่อไปแม้จะเหนื่อยยากเพียงไรก็ตามจ้ะ ลูกและสามีต้องไปช่วยเหลือน้ำท่วมใหญ่ทั้งสองจังหวัดเพราะหนึ่งเป็นหน้าที่ และสองมีอัธยาศัยพระโพธิสัตว์ของลูกทั้งสองนั่นแหละจ้ะ มีอัธยาศัยชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นบุญใหญ่ของลูกทั้งสอง ไม่ใช่เป็นเพราะลูก <laughs> มีกรรมร่วมกันกับคนเหล่านั้น เพราะลูกช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วลูกมีความสุขใจจ้านี่อัธยาศัยชอบอย่างนี้เนี่ย ก็ช่วยเพื่อนมนุษย์ต่อไปนะจ๊ะ ลูกทั้งสอง ได้มาช่วยวิกฤตเรื่องชาวนา ตอนวัดโดนโจมตีจากสื่อนั้น ลูกได้สร้างบารมีของหมู่คณะมาแบบช่วยสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
สาธุ
แล้วก็ได้อธิษฐานมาด้วยว่าขอให้ได้เป็นกำลังสนับสนุนหมู่คณะจ้ะ
สาธุ
พุทธันดรที่ผ่านมาหมู่คณะสะดวกสบายกว่าชาตินี้เยอะ ราบรื่นทุกขั้นตอน เป็นไปตามผังนั่นแหละ จนบางครั้งทำให้บางคนในหมู่คณะประมาทเลินเล่อเผลอเลอ ไม่อธิษฐานล้อมกรอบเอาไว้ ดังนั้นชาตินี้ในหลายๆคนเนี่ยจึงถูกวิบากกรรมเก่ามาตัดรอน ให้ตกต่ำลงกว่าพุทธันดรที่แล้ว เนี่ยแทนที่จะเป็นบรมเศรษฐีก็เป็นมหาเศรษฐี ลูกทั้งสอง ลูกทั้งสองเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมาหลายชาติจ้า พุทธันดรที่ผ่านมาก็เป็นกองเสบียงชั้นดี และมักอธิษฐานล้อมกรอบให้ตัวเอง และลูกมักจะล้อมกรอบแทนให้สามีอีกด้วยจ้าอืม ต้องล้อมไว้ก่อน ไม่ล้อมไม่ได้ แน่จริงๆ <laughs> ล้อมกันข้ามชาติเลย <laughs> ม็อบชาวนาและกลุ่มยุยงปลุกม็อบปลุกม็อบชาวนากลุ่มนี้บางส่วนก็จองเวรข้ามชาติมา บางส่วนก็เกิดจากการยุยงในชาตินี้ ส่วนที่จองเวรข้ามชาติมาเพราะเคยสู้รบกันจากการป้องกันแว่นแคว้น แม้ชาตินั้นเราจะถูกแต่ก็ผูกเวรกันมาจ้ะ จะมีวิบากกรรมคือถ้าภาพที่ทำไม่ดีได้ไม่ฉายเป็นกรรมนิมิต เช่นภาพ ทุบพระเผากุฏิ อะไรต่างๆเหล่านั้น มาฉายเห็นจิตก็จะเศร้าหมองก็ต้องไปอบาย ตามกฎสากลคือวิบากกรรม แต่ว่าบางคนตายไปแล้วก็มีนะจ๊ะได้ไปอยู่ภพพิเศษจ้า ลูกและสามีมีบุญญาลาภได้ตักบาตรพระเป็นร้อยร้อยรูปต่อเนื่องถึงสามเดือนเพราะ ในอดีตได้ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้มีศรัทธา มีไทยธรรมแล้วก็มีเนื้อนาบุญมารับทานอย่างต่อเนื่อง
สาธุ
ดังนั้นเมื่อบุญส่งผลคำอธิษฐานก็เป็นจริง ลูกจึงได้มีโอกาสทำบุญใหญ่จ้ะ บุญนี้จะส่งผลทั้งในปัจจุบันและในอนาคตให้เจริญก้าวหน้าในทุกด้าน อีกทั้งจะมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นติดตัวไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าจ้ะ ลูกได้สนองงานใกล้ชิดเชื้อพระวงศ์เพราะมีบุญเก่ามาดี เป็นอานิสงส์การสร้างบุญมาแล้วอธิษฐานไว้ว่าให้ได้อยู่ใกล้รับใช้ผู้มีบุญในแผ่นดินจ้า ลูกได้มีความสามารถหลายด้านเช่นถนัดทั้งงานผู้หญิงและผู้ชายงานบริการงานบริหารงานออกแบบก่อสร้างงานจัดสวนงานเย็บปักถักร้อยทั้งทั้งที่ ไม่ได้เรียนมาเพราะ บุญในอดีตลูกมีบุญไวยาวัจมัย ที่ขวนขวายช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ดังกล่าว กับบุญในปัจจุบันที่ลูกก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไวยาวัจมัยเนี่ย บรรดาที่มีปฏิภาณไหวพริบศึกษาเรียนรู้ทุกอย่างดังกล่าวได้ด้วยตัวของตัวเองจ้า คุณพ่อสามีมีอัธยาศัยมีระเบียบเข้มงวดมากเพราะท่านมีนิสัยดังนี้ ตอนเป็นมนุษย์ข้ามชาติมา และถูกหล่อหลอมในปัจจุบันด้วยหน้าที่การงานจ้า ท่านได้เป็นผู้ว่าหลายจังหวัดเพราะ ท่านเคยสร้างทานบารมีมากำลังบุญถึงตำแหน่งเหล่านี้ เมื่อบุญดังกล่าวส่งผลจึงทำให้เป็นผู้ว่าหลายจังหวัดจ้ะคือกำลังบุญ ได้ถึงตำแหน่งตรงนี้ ท่านเป็นโรคพาร์กินสันเป็นอัมพาตป่วยถึงสิบแปดปีเพราะ กรรมในอดีตเคยจับมัดนักโทษทรมาน ปัจจุบันก็ทำคล้ายๆกับอย่างในอดีตนั่นแหละเพราะว่าต้อง ทำหน้าที่แทนตำรวจ จับสืบสวนสอบสวน รวมทั้งมีเศษกรรมสุรามารวมส่งผลด้วยจ้ะจึงเป็นพาร์กินสันและอัมพาตถึงสิบแปดปี ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรอืมสายยักษ์ชั้นดี ยักษ์ชั้นดีชั้นจตุมหาราชิกา ได้บุญที่ได้บำเพ็ญสาธารณกุศลและได้บำรุงพระพุทธศาสนาตามโอกาส กับอัธยาศัยมักโกรธจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ คุณแม่สามีเป็นอัมพาตแล้วหายได้เพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตด้วยตัวเองบ้าง สั่งฆ่าบ้าง หายได้เพราะบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาในอดีตเป็นหลัก ส่วนปล่อยนกในปัจจุบันเสริมจ้ะ หากเลี้ยงนกไว้ในกรงต่อมาได้ปล่อยไปจะมีวิบากกรรมคือ จะมีชีวิตในบางครั้งไม่ค่อยจะมีอิสระ ไปไหนไม่ได้ ถูกกักบริเวณด้วยโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ด้วยเหตุอื่นบ้าง ต้องถูกอยู่ในที่จำกัดในช่วงหนึ่ง แต่ภายหลังก็จะเป็นอิสระได้จ้ะ ตายแล้วไปเป็นเทพธิดานี่นี่ ใครนะจ๊ะ คุณแม่สามี เป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้น ดาวดึงส์เฟสสองจ้ะ ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา แต่รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งมีทิพยสมบัติมากขึ้นจ้า คุณตาตายแล้วเป็นภูมิ เทวาชั้นดีอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งกับคุณยาย มีวิมานใกล้กันจ้ะ ท่านทั้งสองได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมจ้ะ ลูกชายของลูก คุณพ่อคุณแม่ของลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา แบบกองเสบียงจ้ะ ลูกชายมีบุญบวชช่วงสั้นจ้ะ บุญเบียดจะเยอะกว่า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบลีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.